โซเชียลวิจารณ์ยับแซมยุรนันท์และมินพีชญา ถามปมเดือดไอจีแทบแตก วันที่ 9 ตุลาคม 2567 ผู้ประกาศข่าวคนดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทขายตรงชื่อดัง ที่ใช้ดาราตัวท็อปของเมืองไทยเป็นพรีเซนเตอร์ ในการสร้าง downline และชักชวนให้ประชาชนมาร่วมลงทุน แต่สุดท้ายกลับไม่เป็นไปตามที่ได้โฆษณาไว้ ทำให้เกิดความไม่พอใจในกลุ่มผู้ลงทุนและผู้ที่ได้รับผลกระทบ เรื่องนี้ได้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล โดยชาวเน็ตต่างพากันเดาและคาดการณ์ถึงรายชื่อของดาราดังที่เกี่ยวข้องกับบริษัทดังกล่าว ซึ่งส่งผลให้เกิดกระแสการพูดคุยและแชร์ข้อมูลในวงกว้าง และล่าสุดเมื่อแซมยุรนันท์ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับความรับผิดชอบของเขา โดยเฉพาะในกรณีที่มีการกล่าวหาว่าบริษัทนั้นฉ้อโกง ชาวเน็ตได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการลงทุนที่ถูกชักชวน ซึ่งหลายคนก็ได้ถามว่าดาราเหล่านี้มีวิธีรับผิดชอบอย่างไรต่อผู้ที่เสียหาย และด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของมินพีชญา ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยกันอาทิเช่น คุณมินคะช่วยไปติดตามเพจสื่อออนไลน์หน่อยค่ะ ว่าเรื่องจริงไหมคะ บอสมินรับทราบไหมคะว่ามีส่วนทำให้คนต้องจบชีวิต ฉายาใหม่มินขายตรง ผู้เสียหายนอนร้องไห้แต่ทางนี้มีความสุข เรื่องจริงแน่ๆเห็นออกข่าวช่อง8แล้วมีคนเสียชีวิตด้วย เรื่องจริงค่ะมีผู้เสียหายกว่า 2,000 คน ตอนนี้กำลังจะรวมตัวไปแจ้งความอยู่ อีกไม่กี่วันก็คงจะเป็นข่าวใหญ่ ยิ่งกว่าคดีทองของแม่ตั๊กอีก เรื่องนี้ถึงมือคุณหนุ่มกรรชัยแล้วด้วยค่ะ เรื่องจริงแท้แน่นอนผู้เสียหาย 2,000 กว่าคน มีบางคนฆ่าตัวตาย จะเป็นข่าวใหญ่แน่นอนในอีกไม่กี่วัน แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอทั้งคู่ออกมาชี้แจงความจริงด้วยตัวเองค่ะ